ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจาะผลงานฟริมปงแข้งใหม่ลิเวอร์พูลสถิติเด่นจากบุนเดสลีกาเจเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังจ่ายค่าฉีก 35 ล้านยูโร พาไปดูสถิติเด่นจากบุนเดสลีกาที่ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นดีลน่าจับตา หลังจากตกเป็นข่าวระหว่างกันมาพักหนึ่งลิเวอร์พูลก็ทำการเปิดตัวเจเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากหงแดงยอมจ่ายเงินให้ไบเออร์เลเวอร์เซนเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่ 35 ล้านยูโร แน่นอนว่าเป้าหมายหลักของดีลนี้คือการให้ฟริมปงเข้ามาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดซึ่งวันนี้เราจะมาย้อนดูตัวเลขเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นบางส่วนของฟริมปงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่น 2024-2025 กันสักหน่อยว่ามันน่าประทับใจแค่ไหน โดยสถิติเหล่านี้อ้างอิงจากออปต้าสื่อด้านสถิติชื่อดัง ไปกับบอลได้ดี ในฤดูกาลล่าสุดฟริมปงมีจังหวะพาบอลขึ้นหน้าด้วยตัวเองบ่อยมากๆ จนทำให้เขามีค่าสถิติจังหวะพาบอลขึ้นหน้า 278 ครั้งด้วยกัน โดยค่าสถิตินี้จะนับเฉพาะจังหวะที่นักเตะคนใดคนหนึ่งพาบอลขึ้นหน้าด้วยตัวเอง 5 เมตร หรือมากกว่านั้นทั้งนี้ฟริมปงมีค่าเฉลี่ยการพาบอลขึ้นหน้า 8.3 เมตรต่อการเลี้ยงบอล1ครั้ง และในศึกบุนเดสลีกาซีซั่นล่าสุด มันก็มีเพียง 2 คนเท่านั้นที่มีจังหวะการพาบอลขึ้นหน้าอย่างน้อย 250 ครั้ง แล้วยังมีค่าเฉลี่ยการทำระยะได้ดีกว่าเขา นอกจากนี้ในจำนวนการพาบอลขึ้นหน้า 278 ครั้งที่ว่ายังมีถึง 109 หนด้วยกันที่ฟริมปงลากบอลขึ้นหน้าได้อย่างน้อย 10 เมตร ซึ่งมันก็มีแค่ 12 คนในศึกบุนเดสลีกาซีซั่นล่าสุดที่ทำแบบนั้นได้เยอะกว่าเจ้าตัว มีส่วนร่วมในพื้นที่อันตรายเยอะ ฟริมปงเติมเกมรุกบ่อยมากๆ จนถึงขนาดได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง 117 ครั้ง โดยในบรรดานักเตะเลเวอร์เซนด้วยกันในซีซั่นล่าสุดมีเพียง 2 คนที่มีค่าตัวเลขด้านนั้นเยอะกว่าเขา นั่นคือฟลอเรียน เวียสที่จำนวน 162 ครั้งกับพาทริกชิกจากจำนวน 118 หน ส่วนถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วเราก็ฟริมปงก็ได้จับบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งถึง 4.5 ครั้งต่อ 90 นาทีเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็ช่วยทำให้เขามีส่วนร่วมการเล่นที่นำไปสู่จังหวะที่ทีมได้ลุ้นประตู 66 ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของเลเวอร์เซนกับการเล่นในบุนเดสลีกาซีซั่นก่อน การรับมือกับคู่แข่ง แม้ว่าในฤดูกาลล่าสุดฟริมปงจะยืนอยู่ในพื้นที่ที่สูงพอตัว แต่ตัวเลขการโดนเลี้ยงผ่านของเขาถือว่าน่าประทับใจ เพราะเจ้าตัวเสียท่าให้คู่ต่อสู้เพียง 13 ครั้ง หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การโดนเลี้ยงผ่านแค่ 24.5% ในบรรดานักเตะอีก 45 คนของบุนเดสลีกาฤดูกาลล่าสุดที่มีจังหวะพยายามเข้าสกัดคู่แข่งอย่างน้อย 50 ครั้งนั้น มันมีเพียง 35 คนที่มีผลงานด้านนี้ดีกว่าฟริมปง แถมเขายังแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้ 7 ครั้ง จนถึงขนาดที่ว่าทั้งลีกสูงสุดของเยอรมนีเมื่อซีซั่นก่อนมีแค่ 35 คนที่ทำได้ดีกว่าเจ้าตัว ไฮติงก้าเปิดตัวบอสใหม่อาแจ็กทางการโอวิชาเพียบ จอห์นนี่ไฮติงก้าเปิดตัวฐานะเฮดโค้ชใหม่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเซ็นสัญญา 2 ปี หลังสะสมประสบการณ์ฐานะผู้ช่วยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจนสุกงอม ตำแหน่งเจ้านายใหญ่แห่งโยฮันครัฟอารีนาว่างลงหลังการลาออกของฟรานเซสโกฟาริโอลีที่ทำรถผ้าป่าคว่ำช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นถูก PSV ไฮโฮเฟนแซงเอาแชมป์อย่างน่าเจ็บใจนำสู่กระบวนการสรรหากุนซือใหม่จนมาปิ๊งไฮติงก้าวัย 41 ปี ระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงเฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตอนุญาตให้อาแจ็คได้ทาบมือขวาของเขาเต็มที่ กระทั่งตกลงเซ็นสัญญาจ้างทางการการันตีถึงมิถุนายน 2027 ผมตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้เริ่มงานไฮติงก้ากล่าวกับเว็บไซต์ทางการ เมื่อปีที่ผ่านมาในอังกฤษขัดเกลาผมให้ดีขึ้นมาก ตัวเองมีโอกาสพัฒนาศักยภาพเคียงข้างเดวิดมอยส์และอาร์เนอร์ สล็อตรวมถึงเรียนรู้เบื้องหลังของสองสโมสรฟุตบอลระดับมาตรฐานสูงก็เชื่อว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะเดินสายเฮดโค้ชต่อไป และก็เป็นเกียรติที่รับโอกาสอย่างอาแจ็คไฮติงก้าเคยรักษาการเฮดโค้ชอาแจ็คสั้นๆเมื่อปี 2023 จากนั้นมาอยู่ในทีมสตาฟของเดวิดมอยส์ที่เวสต์แฮมและโกยสู่แอนฟิลด์ซัมเมอร์ที่แล้ว อดีตกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบ เพราะจะมีจอมเก๋ามาเซลไกเซอร์อีกลูกหม้ออาแจ็คมาเป็นผู้ช่วยลำดับที่ 1 สัญญาจ้างในเวลาเท่ากัน แม็กก้ากับราคาประเมิน 100 ล้านยูโร ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ เว็บไซต์ทรานเฟอร์มาร์เก็ตจัดลำดับล่าสุดสำหรับนักเตะจากอเมริกาใต้ ปรากฏว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลราคาประเมินสูงสุด 100 ล้านยูโร ถือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์สำหรับแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความสำเร็จแบบกราฟคอขึ้นของแม็กอลิสเตอร์ถือว่ามีผลมาก ทำให้ตัวเลขค่าตัวขึ้นไปสูงขนาดนั้น จากโบคาจูเนียร์ไปไบรตันร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์เวิลด์คัพ 2022 โยกสู่ลิเวอร์พูลและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข้งอาร์เจนไตน์โดดเด่นเรื่องเกมป้องกันแย่งบอลเก่ง พลังล้นเหลือ ยิ่งกว่านั้นก็มีทีเด็ดลูกเตะมุมและยิงไกลอีก มูลค่าประเมินที่เพิ่มจากเดิมถึง 10 ล้านยูโรรอบล่าสุดคือนักเตะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ค่าตัวอัพขึ้นกว่าใคร แน่นอนว่าตัวเลขปรับสูงขึ้นอีกได้ในการประเมินครั้งต่อไป โดยแมกกาต้องออกตัวฤดูกาลให้สวย ถึงจะยกระดับราคาประเมินทะลุ 10 หลัก ไล่เรียงลงไปจากแม็กอลิสเตอร์ก็มีถึง 5 คนที่ราคาประเมินเคยสูงถึง 90 ล้านยูโร อย่างอลิซอนเบเกอร์สร้างสถิติเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 อดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลอีก 2 คนก็เคยค่าตัวประเมินถึง 90 ล้านยูโร อย่างฟิลิเป้คูตินโญ่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ด้านโรเบโตฟีมิโนทำสถิติไว้ฤดูกาล 2019 ถึง 2020ย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ทางฮูเลียน อัลวาเรสสมัยเล่นให้แมนซิตี้หรือกองกลางมอยเซสไกเซโดแห่งเชลซีก็ถึง 90 ล้านยูโร ผู้เล่นลาตินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าปั่นราคาประเมินขึ้นไปได้สูงดี โดยลำดับต่อไป 85 ล้านยูโรมีถึง 4 ราย หลุยส์ ดิอาซเคยถึงหลักนั้นฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แต่ร่วงเหลือ 70 ล้านยูโรในปัจจุบัน สำคัญคือด้วยวัยวุฒิ 28 ปีเอนโซ เฟร์นันเดสกองกลางเชลซีก็เคยถึง 85 ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 บรูโน่ กิมไลท์มิดฟิลด์นิวคาสเซิลทำได้เมื่อ 2023 ถึ 2023-2024 ปิดท้ายที่กาเบรียลมาเตลลี่ก็เคยถึง 85 ล้านยูโรเมื่อ 2023-2024 แต่เวลานี้แค่ 55 ล้านยูโรเพราะฟอร์มไม่สม่ำเสมอ นาเกลมันเตือนเวียสก่อนย้ายซบลิเวอร์พูลต้องได้เป็นแกนหลักของทีมใหม่ยูเลียนนาเกลมันกุนซือทีมชาติเยอรมนีออกโรงเตือนฟลอเรนเวียสมิดฟิลด์ตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์เซนว่าการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้จะต้องเลือกต้นสังกัดที่พร้อมมอบบทบาทสำคัญให้เขาเป็นศูนย์กลางของแผนการเล่นท่ามกลางกระแสข่าวที่ลิเวอร์พูลเดินหน้ายื่นข้อเสนอมหาศาลเพื่อคว้าตัวหงแดงยื่นข้อเสนอถึง130ล้านยูโรเพื่อดึงตัวเวียสไปร่วมทัพแม้แชมป์บุนเดสลีกา 2023-2024 จะตั้งค่าตัวนักเตะวัย 22 ปีไว้สูงถึง 150 ล้านยูโร ข้อตกลงดูเหมือนใกล้จะบรรลุโดยลิเวอร์พูลสามารถเบียดบาเยิร์นมิวนิกขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของเวียสได้สำเร็จ ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับทางฝั่งเสือใต้ไม่น้อย จนมีข่าวลือว่านาเกลมันซึ่งเคยล้มเหลวกับบาเยิร์นอาจเป็นคนชี้แนะให้ลูกทีมในทีมชาติปฏิเสธต้นสังกัดเก่าอย่างไรก็ตามนาเกลมันออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศที่เยอรมนีจะพบกับฝรั่งเศสโดยยืนยันว่าเขาไม่เคยชี้นำให้นักเตะเลือกสโมสรใดสโมสรหนึ่งผมไม่เคยบอกให้นักเตะย้ายไปที่ไหนหรืออยู่กับทีมไหนสิ่งสำคัญคือเขาต้องได้ลงเล่นและได้รับบทบาทที่มีความสำคัญเหมือนกับที่เขาเคยมีในเลเวอร์เซนเรารู้กันดีว่าเขาคือนักเตะระดับโลกคนหนึ่งคำพูดของนาเกลมันตอกย้ำความสำคัญของการเลือกทีมที่สามารถต่อยอดพัฒนาการของเวียสได้อย่างแท้จริงท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะจาก2ยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปอย่างลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิก แม้จะเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมฟลอเรียนเวียสก็ยังอาจไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมบาเยิร์นมิวนิกเนื่องจากต้องแข่งขันกับจามาโมเซียล่ามิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีอีกรายที่ยึดตำแหน่งอยู่แล้วขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลแม้โดมินิกโซโบสไลจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เม็ดเงินมหาศาลที่สโมสรพร้อมจ่ายเพื่อคว้าเวียสบ่งชี้ชัดว่าพวกเขาต้องการสร้างทีมโดยมีดาวรุ่งวัย 22 ปีเป็นศูนย์กลางของแผนการทำทีมภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอร์ สล็อตแม้เลเวอร์เซนจะเสียแชมป์บุนเดสลีกาให้กับบาเยิร์นในฤดูกาลล่าสุดเวียสก็ยังคงทำผลงานส่วนตัวได้อย่างน่าประทับใจด้วยผลงานรวม 31 ประตูและแอสซิสต์ในทุกรายการถือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคู่ควรกับค่าตัวมหาศาลที่ถูกตั้งไว้และกลายเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมที่สุดของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ